สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้ยก็จะมาแนะนำตีนผีติดซิปซ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือจะเพิ่มก้านตัวนี้ให้ยาวขึ้นนะคะ ง่ายและสะดวกต่อการเย็บมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเย็บกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาติดตั้งตัวตีนผีก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งค่าโดยการเลือกลายเส้นตรงค่ะ ลายที่สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าของเข็มนะคะ ให้เข็มอยู่ตรงกลาง โดยปรับวงล้อตรงกลางนะคะ ให้อยู่ที่สองครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็เอาซิปซ่อนนะคะ มาวางตามแนวที่เรารีดเป็นสันไว้นะคะ โดยให้ฟันซิปเนี่ยค่ะ อยู่ที่ขอบผ้าพอดีนะคะ แล้วเราก็เริ่มเย็บได้เลย โดยเริ่มเย็บทีละข้างของฟันซิปนะคะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บต่ออีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตีนผีติดซิปซ่อนค่ะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจตีนผีติดซิปซ่อนตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Facebook Brother Sewing Club Thailand นะคะ และสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ที่ YouTube Brother Thailand นะคะสำหรับวันนี้ป้าปุ้ยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ